หน้าตาน่ากินมากอุ้ยดูกรอบมากนะจ๊ะทุกคนนี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดค่ะใช้ต้อง กินของข้าวเสร็จก็กินของหวานต่อ กรอบ texture เป็นไง ชีสยืดไหมยืดไหมชีสอ่ะ
ยืดอร่อยมากทุกคนแล้วก็กรอบ
หน้าตาน่ากินมากอุ้ยดูกรอบมากนะจ๊ะทุกคนนี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดค่ะใช้ช้อนช่วยนิดนึงนะจ๊ะ นี่หน้าตา กินของข้าวเสร็จก็กินของหวานต่อ กรอบ texture เป็นไง ชีสยืดไหมยืดไหมชีสอ่ะ
ยืดอร่อยมากทุกคนแล้วก็กรอบ
เสร็จแล้วเราก็เอาประกบอีกแผ่นหนึ่งประกบด้านบนแบบนี้ ประกบด้านบนแบบนี้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวเขาจะนิ่มเองนะคะ ทุกคนเขาจะนิ่มนะคะ แล้วก็ ประกบแบบนี้จ้ะทุกคนเสร็จแล้วเราก็เทนะจ๊ะ นี่ค่ะ กล้วยนะคะ กล้วยหอมนะคะ ผสมกับไข่นะ เทลงไปเลยนะจ๊ะช้อนช่วยนิดนึงนะจ๊ะ นี่นะตะไคร้ตัดเลยนะจ๊ะ ใช้กรรไกรตัดนะจ๊ะนี่ตัดแบบนี้เลย ตัดให้เป็นชิ้นๆพอคำนะทุกคนนี่ เรียบร้อยจ้ะ
ถึงยืดหรอ
เรียบร้อยจ้ะ
ถึงยืดหรอ
นะคะหน้ากล้วยไม่พอหน้าชีสอีกจ้านี่ใส่ชีสลงไปนะคะ แล้วมารอดูกันนะคะ ใส่ชีสลงไป นี่นะจ๊ะ เพิ่มเนยลงไปที่ขอบกระทะเนาะเดี๋ยวเขาจะทอดนะคะทุกคนเขาจะค่อยๆทอดไปเรื่อยๆเนาะ ไก่ตัดเลยนะจ๊ะ ใช้กรรไกรตัดนะจ๊ะนี่ตัดแบบนี้เลยตัดให้เป็นชิ้นๆพอคำนะทุกคน สวัสดีค่ะมาจากทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำนะคะโรตีจากแผ่นแป้งเวียดนามกันนะจ๊ะมาเริ่มกันเลยว่ามีส่วนผสมอะไรกันบ้างนะจ๊ะไปเลยจ้าเราก็ละลายเนยนะตอนนี้ นี่เกลี่ยให้เท่าๆกันก่อนเกลี่ยไปอ่ะ เราจะเพิ่ม texture ลงไปโดยการใส่ชีสลงไปนะคะ ทุกคนนี่ค่ะหน้าชีสนะ ประกบแบบนี้จ้าทุกคนเสร็จแล้วเราก็เทนะจ๊ะ นี่ค่ะ กล้วยนะคะ กล้วยหอมนะคะ ผสมกับไข่นะเทลงไปเลยนะจ๊ะ กินของข้าวเสร็จก็กินของหวานต่อ กรอบ texture เป็นไง ชีสยืดไหมยืดไหมชีสอ่ะ
ยืดอร่อยมากทุกคนแล้วก็กรอบ
เทลงไปเลยจ้ะทุกคนเกลี่ยให้ทั่วจ้า เกลี่ยให้ทั่วเลยจ้าเดี๋ยวแป้งเวียดนามนะคะ แป้งนะคะเนี่ยค่ะแผ่นแป้งเขาก็จะ
ด้วย
อร่อยจริงๆ
นั่งตัวอร่อยไหม10 เต็มอะไร
10 เต็ม 100
อร่อยมากค่ะทุกคนลองเอาไปทำตามกินกันได้นะคะ
ลงไปก่อนนะคะละลายเนยลงไปก่อนแล้วก็เอาแผ่นแป้งเวียดนามของเรานะคะของเรามีแผ่นเล็กนะ เราก็เอา2แผ่นนะคะประกบขึ้นไป2แผ่นประกบนะคะ
ด้วย
อร่อยจริงๆ
นั่งตัวอร่อยไหม10 เต็มอะไร
10 เต็ม 100
อร่อยมากค่ะทุกคนลองเอาไปทำตามกินกันได้นะคะ
ประกบแบบนี้จ้าทุกคนเสร็จแล้วเราก็เทนะจ๊ะ นี่ค่ะกล้วยนะคะกล้วยหอมนะคะผสมกับไข่นะเทลงไปเลยนะจ๊ะ
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะบ๊ายบายอร่อยมาก
หน้าตาน่ากินมากอุ้ยดูกรอบมากนะจ๊ะทุกคนนี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดค่ะใช้ช้อนช่วยนิดนึงนะจ๊ะ นี่หน้าตา เพิ่มเนยลงไปที่ขอบกระทะเนาะเดี๋ยวเขาจะทอดนะคะทุกคนเขาจะค่อยๆทอดไปเรื่อยๆเนาะ ว้าว ว้าว นี่จ้ะทุกคนชีส ยืดว้าวนี่จ้าโรตีไส้ชีสนะจ๊ะแล้วก็เกลี่ยให้ทั่วเลย เกลี่ยให้ทั่วเลยจ้า
อร่อยจริงๆ
นั่งตัวอร่อยไหม10 เต็มอะไร
10 เต็ม 100
อร่อยมากค่ะทุกคนลองเอาไปทำตามกินกันได้นะคะ
ประกบอีกแผ่นหนึ่งจ้า ประกบลงไปแผ่นหนึ่งแบบนี้เลยนะจ๊ะ พอประกบเสร็จแล้วเราก็ตีไข่นะคะอีกหนึ่งฟองเนาะใส่ลงไปด้านบนนี่ เริ่มเดือดแล้วใช่ไหมคะทุกคนนี่เนี่ยจ้ะทุกคนพอทอดไปมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะมันจะดิ้นได้นะจ๊ะพอมันดิ้นได้เราก็เริ่มกัดเลยจ้า ประกบแบบนี้จ้าทุกคนเสร็จแล้วเราก็เทนะจ๊ะ นี่ค่ะกล้วยนะคะกล้วยหอมนะคะผสมกับไข่นะเทลงไปเลยนะจ๊ะว้าว ว้าว นี่จ้ะทุกคนชีส ยืดว้าวนี่จ้าโรตีไส้ชีสนะจ๊ะไก่ตัดเลยนะจ๊ะ ใช้กรรไกรตัดนะจ๊ะนี่ตัดแบบนี้เลยตัดให้เป็นชิ้นๆพอคำนะทุกคนนี่ แล้วก็เกลี่ยให้ทั่วเลย เกลี่ยให้ทั่วเลยจ้า หน้าตาน่ากินมากอุ้ยดูกรอบมากนะจ๊ะทุกคนนี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดค่ะใช้นิ่มของเขาเองนะคะทุกคน นี่นะคะเสร็จแล้วค่อยเปิดไฟนะอย่าเพิ่งเปิดไฟนะ ว้าว นี่จ้ะทุกคนชีส ยืดว้าวนี่จ้าโรตีไส้ชีสนะจ๊ะแล้วก็เกลี่ยให้ทั่วเลย เกลี่ยให้ทั่วเลยจ้า เกลี่ยให้ทั่วนะจ๊ะ ช่วยหน่อยมือช่วยหน่อยมือช่วยหน่อยนะจ๊ะเสร็จแล้วเราค่อยดีดแก๊สนะทุกคน นี่แล้วก็ทอดออกไปใช้เนยทอดนะคะทุกคน นี่นะคะใครจะเพิ่ม texture ใส่ชีสลงไปด้วยก็จะอร่อยมากจ้า มาจ้าทุกคนโรยช็อกโกแลตลงไปจ้า คนละฝั่งนะ นี่นะคะใครจะเพิ่ม texture ใส่ชีสลงไปด้วยก็จะอร่อยมากจ้า มาจ้าทุกคนโรยช็อกโกแลตลงไปจ้า คนละฝั่งนะ นี่นะคะใครจะเพิ่ม texture ใส่ชีสลงไปด้วยก็จะอร่อยมากจ้า มาจ้าทุกคนโรยช็อกโกแลตลงไปจ้า คนละฝั่งนะ นี่ เทลงไปเลยจ้าทุกคนเกลี่ยให้ทั่วจ้า เกลี่ยให้ทั่วเลยจ้าเดี๋ยวแป้งเวียดนามนะคะ แป้งนะคะเนี่ยค่ะแผ่นแป้งเขาก็จะ ประกบแบบนี้จ้าทุกคนเสร็จแล้วเราก็เทนะจ๊ะ นี่ค่ะกล้วยนะคะกล้วยหอมนะคะผสมกับไข่นะเทลงไปเลยนะจ๊ะ
ด้วย
อร่อยจริงๆ
นั่งตัวอร่อยไหม10 เต็มอะไร
10 เต็ม 100
อร่อยมากค่ะทุกคนลองเอาไปทำตามกินกันได้นะคะ
ไก่ตัดเลยนะจ๊ะ ใช้กรรไกรตัดนะจ๊ะนี่ตัดแบบนี้เลยตัดให้เป็นชิ้นๆพอคำนะทุกคนนี่ ประกบแบบนี้จ้าทุกคนเสร็จแล้วเราก็เทนะจ๊ะ นี่ค่ะกล้วยนะคะกล้วยหอมนะคะผสมกับไข่นะเทลงไปเลยนะจ๊ะช้อนช่วยนิดนึงนะจ๊ะ นี่นะตะนี่ เริ่มเดือดแล้วใช่ไหมคะทุกคนนี่เนี่ยจ้ะทุกคนพอทอดไปมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะมันจะดิ้นได้นะจ๊ะพอมันดิ้นได้เราก็เริ่มกัดเลยจ้า กินของข้าวเสร็จก็กินของหวานต่อ กรอบ texture เป็นไง ชีสยืดไหมยืดไหมชีสอ่ะ
ยืดอร่อยมากทุกคนแล้วก็กรอบ
เกลี่ยให้ทั่วนะจ๊ะ ช่วยหน่อยมือช่วยหน่อยมือช่วยหน่อยนะจ๊ะเสร็จแล้วเราค่อยดีดแก๊สนะทุกคน นี่แล้วก็ทอดออกไปใช้เนยทอดนะคะทุกคนสวัสดีค่ะมาจากทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำนะคะโรตีจากแผ่นแป้งเวียดนามกันนะจ๊ะมาเริ่มกันเลยว่ามีส่วนผสมอะไรกันบ้างนะจ๊ะไปเลยจ้าเราก็ละลายเนยตัดเลยนะจ๊ะ ใช้กรรไกรตัดนะจ๊ะนี่ตัดแบบนี้เลยตัดให้เป็นชิ้นๆพอคำนะทุกคนนี่ กินของข้าวเสร็จก็กินของหวานต่อ กรอบ texture เป็นไง ชีสยืดไหมยืดไหมชีสอ่ะ
ยืดอร่อยมากทุกคนแล้วก็กรอบ
นี่ เริ่มเดือดแล้วใช่ไหมคะทุกคนนี่เนี่ยจ้ะทุกคนพอทอดไปมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะมันจะดิ้นได้นะจ๊ะพอมันดิ้นได้เราก็เริ่มกัดเลยจ้า สวัสดีค่ะมาจากทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำนะคะโรตีจากแผ่นแป้งเวียดนามกันนะจ๊ะมาเริ่มกันเลยว่ามีส่วนผสมอะไรกันบ้างนะจ๊ะไปเลยจ้าเราก็ละลายเนยเสร็จแล้วเราก็เอาประกบ อีกแผ่นหนึ่งประกบด้านบนแบบนี้ ประกบด้านบนแบบนี้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวเขาจะนิ่มเองนะคะทุกคนเดี๋ยวเขาจะนิ่มนะคะแล้วก็ เพิ่มเนยลงไปที่ขอบกระทะเนาะเดี๋ยวเขาจะทอดนะคะทุกคนเขาจะค่อยๆทอดไปเรื่อยๆเนาะ เทลงไปเลยจ้ะทุกคนเกลี่ยให้ทั่วจ้า เกลี่ยให้ทั่วเลยจ้าเดี๋ยวแป้งเวียดนามนะคะ แป้งนะคะเนี่ยค่ะแผ่นแป้งเขาก็จะนิ่มของเขาเองนะคะทุกคน นี่นะคะเสร็จแล้วค่อยเปิดไฟนะอย่าเพิ่งเปิดไฟนะนี่ เริ่มเดือดแล้วใช่ไหมคะทุกคนนี่เนี่ยจ้ะทุกคนพอทอดไปมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะมันจะดิ้นได้นะจ๊ะพอมันดิ้นได้เราก็เริ่มกัดเลยจ้า ประกบแบบนี้จ้าทุกคนเสร็จแล้วเราก็เทนะจ๊ะ นี่ค่ะกล้วยนะคะกล้วยหอมนะคะผสมกับไข่นะเทลงไปเลยนะจ๊ะช้อนช่วยนิดนึงนะจ๊ะ นี่นะแล้วก็เกลี่ยให้ทั่วเลย เกลี่ยให้ทั่วเลยจ้า
อร่อยจริง
นั่งตัวอร่อยไหม10เต็มอะไร
ๆ10 เต็ม 100
อร่อยมากค่ะทุกคนลองเอาไปทำตามกินกันได้นะคะ
นี่นะคะ ใครจะเพิ่ม texture ใส่ชีสลงไปด้วยก็จะอร่อยมากจ้า มาจ้าทุกคนโรยช็อกโกแลตลงไปจ้า คนละฝั่งนะ นี่นะคะ ใครจะเพิ่ม texture ใส่ชีสลงไปด้วยก็จะอร่อยมากจ้า มาจ้าทุกคนโรยช็อกโกแลตลงไปจ้า คนละฝั่งนะ นี่ เพิ่มเนยลงไปที่ขอบกระทะเนาะ เดี๋ยวเขาจะทอดนะคะทุกคนเขาจะค่อยๆทอดไปเรื่อยๆเนาะ ช้อนช่วยนิดนึงนะจ๊ะ